ก็
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ก่อตั้งนะคะมาประมาณ 40 กว่าปีแล้วนะคะ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมนะคะ ปี 2522 นะคะ เดิมทีนะคะศูนย์ของเรานะคะที่นี่นะคะเป็นพื้นที่ ของชาวบ้านนะคะเขาหินซ้อนนะคะ ที่อยู่บริเวณแถวนี้เขามีทำอาชีพ เกี่ยวกับเกษตรนะคะทำพืชไร่เชิงเดี่ยวปลูกนะคะมันข้าวโพดต่างๆนะคะ แต่บวกกับว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ย ยังไม่มีความรู้เนี่ยยังไม่เข้าถึงมากนัก ชาวบ้านอาจจะไม่รู้ในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินเท่าที่ควรนะคะ ก็ทำให้พื้นที่เนี่ยเสื่อมโทรมนะคะ บวกกับสมัยก่อนเนี่ยมีผู้มีอิทธิพลเยอะนะคะที่เขาหินซ้อนก็ได้มีการทำสัมปทานป่าไม้นะคะ มีการตัดไม้ทำลายป่าต่างๆนะคะ ก็ทำให้พื้นที่เนี่ยกลายเป็นดินทรายนะคะ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะคะ ป่าก็หายนะคะ น้ำก็แห้งนะคะ ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เลยนึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 เพราะว่าชาวบ้านเชื่อว่าถ้าหากในหลวงนะคะ พระองค์ท่านเสด็จไปที่ไหน พื้นที่ตรงนั้นก็จะได้รับการพัฒนานะคะมากยิ่งขึ้น
เลี้ยวขวา
ชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันนะคะ สร้างศาลพระบวรราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นมานะคะ เมื่อในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมาเปิดศาลพระปิ่นที่นี่นะคะ ชาวบ้านก็ได้มีการรวมตัวกันนะคะ 7 รายนะคะ ถวายที่ดินในคาแรกให้จำนวน 264 ไร่นะคะ เพื่อที่จะให้พระองค์สร้างเป็นพระตำหนักเวลาที่พระองค์เสด็จมาที่นี่นะคะ แต่ว่าด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ก็ทรงตรัสถามนะคะกับราษฎรว่าถ้าหากไม่สร้างเป็นพระตำหนัก
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวา
แต่ว่าสร้างเป็นสถานที่เกี่ยวกับการเกษตรจะเอาไหม ซึ่งราษฎรนะคะก็ตอบว่ายินดีนะคะ ก็เลยเกิดเป็นศูนย์ศึกษาแห่งนี้ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ที่ทุกท่านเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ของหน่วยงานสวนพฤกษศาสตร์นะคะ หรือเรียกว่าสวนป่าสมุนไพรที่มีพื้นที่ทั้งหมด 15 ไร่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการจัดทำเป็นทางเดินนะคะสวนป่าสมุนไพรเพื่อให้ทุกท่านสามารถที่จะทัศนศึกษาได้นะคะ ในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยถ้าเรามีรับนะคะเข้าศึกษาดูงานก็จะมีวิทยากรให้ แต่ว่าถ้าช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกท่านถ้าไม่มีวิทยากรก็สามารถมาเรียนรู้ได้ตัวเองได้ เพราะว่าในแต่ละจุดนะคะของต้นไม้เนี่ยเราจะมีป้ายนะคะบอกเอาไว้นะคะว่า อันนี้คืออะไรนะคะ ประโยชน์คืออะไรนะคะ ซึ่งของสวนพฤกษศาสตร์นะคะ ที่เด่นๆเลยก็จะเป็นว่านเสาหลงนะคะ มีมากกว่าพันกว่าชนิดสมุนไพรแต่เด่นคือว่านเสาหลงนะคะ ก็คือสามารถแปรรูปได้ ตรงนี้จะเป็นต้นโพสีมหาโพธิ์นะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงปลูกเอาไว้นะคะ เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ ปี 2523 แล้วก็จะมีต้นกระปะพฤกษ์นะคะ ที่อยู่ด้านหน้านะคะ ปลูกไว้ในวันเดียวกันนะคะ เป็นสมเด็จพระเทพนะคะ อ่างเก็บน้ำนะคะที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้นะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำแรกนะคะของศูนย์ของเรานะคะ สร้างขึ้นนะคะ
เลี้ยวขวา
บรรจุได้ 160,000 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ขึ้นชื่อว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเจ๊กเพราะว่าสมัยก่อนเป็นพื้นที่ของชาวเจ๊กชาวจีนนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เลยพระราชทานชื่อนี้ให้นะคะ หินที่โผล่มาอันนี้ไม่ใช่หินลอยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็น ชื่อของเขาหินซ้อน เพราะว่าสมัยก่อนอย่างที่บอกนะคะ เป็นป่ารกมากที่นี่นะคะ ชาวบ้านก็เริ่มเข้ามาทำมาหากินนะคะไถไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีหินแกรนิตนะคะเหมือนภูเขาซ้อนๆกันนะคะ
อีก200 เมตรเลี้ยวขวา
ชาวบ้านผ่านไปผ่านมานะคะ ก็เลยเรียกว่าเขาหินซ้อนนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นอาคารหลังแรกนะคะ ของศูนย์ของเรานะคะ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมนะคะ ปี 2522 นะคะ ในวันที่ก่อตั้งเลย ใช่ค่ะวนเลยค่ะ แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาฟังประวัติกันอีกทีนะคะ ไม่แบ่งค่ะวนทีเดียวเลยค่ะ
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
ตรงนี้นะคะ อันนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะคะ แต่ว่าที่เคยเป็นมาก็คือเป็นฐานเรียนรู้นะคะ พิพิธภัณฑ์ดินของเรานะคะ เรามีฐานเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ดินด้วยนะคะ อันนี้เขาจะรวบรวมเกี่ยวกับคุณสมบัติต่างๆของดินนะคะ การจำแนกดินนะคะ ปัญหาดิน การจัดการดินต่างๆนะคะ รวมถึงชุดดินในประเทศไทย แล้วก็ชุดดินในพื้นที่เขาหินซ้อนด้วยนะคะ ก็ได้แก่ชุดดินมาบบอนนะคะ ชุดดินโคกเคียน แล้วก็สัตหีบด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่
อีก 100 เมตรเลี้ยวซ้าย
มีการปลูกนะคะ ต้นไม้ประจำ 77 จังหวัดเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยนะคะ ถ้าใช้โดรนเนี่ยจะมองเห็นนะคะว่าเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย แต่ว่าปัจจุบันนะคะก็ยังคงเหลือสักประมาณ 70% นะคะที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
สิ่งที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นของหน่วยงานพัฒนาชุมชนนะคะ อันนี้เขามีบริการในเรื่องของที่พักด้วยนะคะ คนละ 100 บาทนะคะ ต่อคืนต่อคนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะศึกษาในเรื่องของศิลปหัตถกรรมนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมในครัวเรือนนะคะ ก็จะมีบ้านตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ การจักสานจากเส้นใยพืชนะคะ การทอผ้านะคะ การเดินเส้นทองบนผืนผ้านะคะ แล้วก็การตีเหล็กด้วยนะคะ ซึ่งในแต่ละนะคะ ในแต่ละฐานของเขาเนี่ยเขามีวิทยากรนะคะผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะ อันนี้น้องไทยดินดีนะคะ อันนี้ทำในช่วงโควิดนะคะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
อันนี้ทำสักประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ใช้ต้นกกกับหญ้าแฝกนะคะ โดยมีท่านองคลากรสุวรรณรัตน์เนี่ยได้มามีการเปิดด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อให้ด้วย ตรงนี้จะเป็นของหน่วยงานประมง
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวาหักศอก
นะคะ อันนี้เขาจะสนับสนุนในเรื่องของพันธุ์ปลาน้ำจืดนะคะ ให้กับเกษตรกรนะคะ หรือบุคคลที่สนใจนะคะ ในงบประมาณแต่ละปีของเขาเนี่ยเขามีการจัดอบรมนะคะ ให้กับเกษตรกรหรือประชาชนที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแจกนะคะ ปัจจัยการผลิตด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสอนในเรื่องของการสาธิตนะคะ การเลี้ยงไรแดงนะคะ สาธิตการเลี้ยงกบนานะคะ แล้วก็มีตัวอย่างพันธุ์ปลาหายากนะคะ เทโพเทพาปลาแรดเหลืองนะคะ แล้วก็ปลาจระเข้ด้วย แล้วมีตัวอย่างนะคะ พันธุ์ปลาสวยงาม รวมถึงสอนนะคะ สาธิตในเรื่องของการแปลงเพศปลานิลนะคะ จากเพศเมียเป็นเพศผู้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นของหน่วยงานส่งเสริมนะคะ และพัฒนาอาชีพการเกษตร อันนี้เขาจะสอนในเรื่องของการขยายพันธุ์พืชนะคะ หลักๆเนี่ยเขาก็จะมีการสอนในเรื่องของการปลูกมะนาวนะคะ ใน พื้นที่ที่มีจำกัดนะคะ หรือเยอะในวงบ่อซีเมนต์นะคะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้ให้มันออกนะคะ นอกฤดูก็คือใช้วงบ่อซีเมนต์นะคะ มีฝารองปิดด้านล่างเพื่อควบคุมความชื้นของมันนะคะ สามารถออกได้ตลอดทั้งปีนะคะ ส่วนมากก็จะมีผลในช่วงของหน้าร้อนนะคะ กุมภาเมษา นะคะ ตรงนี้ ก็จะมีการสอนในเรื่องของการเสียบยอดมะนาวนะคะ สอนการป้องกันโรคนะคะ ที่เกิดจากมะนาวด้วยนะคะ แล้วก็มีการในเรื่องของแปรรูปด้วยนะคะ
เลี้ยวขวาหักศอก
ด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้จะเป็นชันโรงนะคะ แมลงผสมเกสรนะคะ อันนี้เขาจะสอนในเรื่องของการเลี้ยงชันโรงที่เรียกว่าผึ้งจิ๋วนะคะ อันนี้ให้น้ำผึ้งได้ดีนะคะ ราคาแพงด้วยนะคะ เลี้ยงง่ายกว่านะคะ เพราะว่าอันนี้เขาไม่มีเหล็กในนะคะ อันนี้ก็มีสอน ที่เห็นเป็นต้นไม้เยอะๆนะคะ ในพื้นที่เขาหินซ้อนทั้งหมดเนี่ย ก็คือเราใช้เวลาร่วมกว่าประมาณ 15 ปีนะคะ ในการพัฒนามันขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสมัยก่อนมันเป็นพื้นที่ดินทรายนะคะ เราก็ใช้พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ จนมีต้นไม้เยอะนะคะ
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้าย
แบบนี้เลย แต่จะมี2ต้นนะคะ ที่อยู่มาเนิ่นนานแล้ว จะมีต้นสมอพิเภกนะคะ แล้วก็ต้นยางนาด้วยนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในโครงการส่วนพระองค์นะคะ ของในหลวงรัชกาลที่9นะคะ ก็คือพื้นที่ของเรามีทั้งหมด 1,895 ไร่ด้วยกันนะคะ เป็นพื้นที่ที่จะไว้ศึกษาทดลองต่างๆนะคะ ราษฎรถวายมาเนี่ย 1,240 ไร่ แล้วก็เป็น 655 ไร่เนี่ยจะเป็นที่ในหลวงรัชกาลที่9นะคะ พระองค์สละทรัพย์สินส่วนพระองค์นะคะ ซื้อไว้เองนะคะ เพื่อให้เราได้มีการทดลองปลูกต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านขวานะคะ อันนี้จะเป็นของหน่วยงานวิชาการเกษตรนะคะ อันนี้เขาจะสอนในเรื่องของการเพาะเห็ดเศรษฐกิจนะคะ แบบครบวงจรนะคะ ก็จะมีพวกสอนทำเห็ดก้อนนะคะ
หน่อยรถขึ้นเนินไม่ไหว
ก็จะมีสอนในเรื่องของการทำเห็ดก้อนนะ เห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ มีการแปรรูปนะคะ เป็นพวกเห็ดสวรรค์นะคะ แล้วก็มีการสอนในเรื่องของการเลี้ยงแหนแดงแมลงหางหนีบด้วยนะคะ ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะแปรรูปพวกเห็ดหลินจือแดงเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
ก็จะมีจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ด้านหน้าศูนย์นะคะ เป็นร้านค้าโฮมทาวน์ของเรานะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้จะเป็นของหน่วยงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรนะคะนี่เขามีบริการเรื่องที่พักด้วยนะคะ ก็คือ 100 บาทต่อคนนะคะต่อคืนเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีสอนในเรื่องของ การปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ
เลี้ยวซ้าย
หรือเรียกว่าผักไร้ดินนะคะจำพวกผักสลัด ซึ่งในแต่ละปีนะคะ เช่นวันปีใหม่หรือว่าสำคัญของศูนย์เนี่ย
150 เมตร เลี้ยวซ้าย
เราก็มีการแจกนะคะ คือตามหน่วยงานเขาจะมีการแจกอย่างเช่นกล้าไม้นะคะ ฐานก็มีแจกหญ้าแฝกนะคะ หรือ หน่วยงานอื่นก็จะมีแจกสัตว์ด้วยนะคะ ถ้าเปิดอบรมนะคะ ตรงนี้ก็จะปลูกพันธุ์มะม่วงมะขามเปรี้ยวสายพันธุ์ฉะเชิงเทรานะคะ
เลี้ยวซ้าย
ซึ่งศูนย์ของเรานะคะเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ ทุกท่านสามารถเข้ามาได้ตลอดนะคะ เราเป็นแบบรั้วเปิดนะคะ ไม่มีรั้วไม่มีกั้นนะคะ ชาวบ้านก็คือผ่านไปผ่านมาได้เลยนะคะ เพราะว่าของเราก็คือที่เราเนี่ยมันจะผ่านนะคะทะลุไปหมู่บ้านต่างๆนะคะภายในรอบๆศูนย์นะคะ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
ซึ่งในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะที่จะถึงนะคะ ก็ของเรานะคะ วันสถาปนาศูนย์จะเป็นวันที่ 8 สิงหานะคะ เราก็มีกิจกรรมด้วยนะคะ ถ้าทุกท่านผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ก็สามารถแวะเข้ามาได้ค่ะนั่งรถรางฟรีนะคะ ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นอาคารพระพาพระรามนะคะ ถือว่าเป็นอาคารหลังที่2นะคะของศูนย์ของเรานะคะ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมนะคะปี 2524 นะคะ ก็คือปีล่าสุดนะคะ ที่มานะคะก็คือปีที่แล้ววันที่ 5 ธันวาคมนะคะ ปีล่าสุดนะสมเด็จพระเทพเสด็จมาที่นี่ด้วยนะคะ ก็คือเรามีจัดงานวันดินโลกนะคะ 5 ธันวาคมนะคะ ใหญ่ที่นี่นะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เสด็จมาที่นี่ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะคะ ปีล่าสุดที่มานะคะ ก็คือปี 2540 นะคะ นานมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการปลูกต้นไม้โตไวต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นยูคาลิปตัสนะคะ ที่มาจากออสเตรเลียนะคะ สายพันธุ์ดีคุปต้านะคะ หรือเรียกว่าต้นไม้สีรุ้งนะคะ มีทดลองมาปลูกตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นต้นไม้ของหมีโคล่านะคะ
บอกเรียกว่าตั้งชื่อตีนมันซื้อ ตีนมันแม่ประดับตีนมันแม่
จะเป็นด้านซ้ายมือนี้นะคะ ถัดมานะคะด้านซ้ายมือเหมือนกัน อันนี้จะเป็นฐานเรียนรู้หญ้าแฝกนะคะ อันนี้เขาจะมีการสอนในเรื่องของการปลูกหญ้าแฝกนะคะ ประโยชน์ของหญ้าแฝกใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกจักสานได้สกัดเป็นน้ำหอมได้นะคะ ที่เราเจอก็จะมีแฝกลุ่มแฝกดอนนะคะ ที่เราเจอก็จะเป็น พันธุ์สุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งในช่วงเดือนพฤษภานะคะ ที่จะใกล้ๆถึงแล้วนะคะ ก็จะมีการแจกหญ้าแฝกด้วยนะคะ ฟรีนะคะ ก็คือสำหรับคนที่มาลงทะเบียนนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตรงนี้ไกลไปนะคะ ตามจังหวัดของท่านได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดอยากได้หญ้าแฝกสามารถติดต่อนะคะทาง
150เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโครงการบ้านเขาหินซ้อน
หน่วยงานประธานาที่ดินนะคะตามจังหวัดของทุกท่านได้เลยนะคะ
หมู่ 2
มีแจกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนพันธุ์นะคะ ไม้หอมนะคะ ที่อยู่ในโครงการนะคะ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชของสมเด็จพระเทพนะคะ ส่วนด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฐานเรียนรู้นะคะ ปุ๋ยหมักอินทรีย์นะคะ แล้วก็จะมีฐานเรียนรู้น้ำหมักชีวภาพ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโครงการบ้านเขาหินซ้อน
ซึ่งเขาจะสอนในเรื่องของการนำนะคะ
หมู่ 2 แล้ววิ่งตรงต่อไป
เศษวัสดุนะคะ ของธรรมชาติที่เหลือใช้แล้ว อย่างเช่นใบไม้นะคะ ใบไม้แห้งนะคะ ที่หล่นนะคะ ตามพื้นนะคะ หรือจะเป็นพวกผลไม้ที่เรากินแล้วนะคะ รสเปรี้ยว หรือจะเป็นพวกเศษอาหารต่างๆนะคะ นำมาทำเป็นปุ๋ยหมักและน้ำหมักนะคะ เพื่อปรับปรุงบำรุงดินได้ด้วยนะคะ ซึ่งเรามีแจกฟรีด้วยนะคะ อันนี้เราไม่ขายนะคะ แจกฟรี ตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามือนะคะ อันนี้จะเป็นฐานเรียนรู้ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ผักพื้นบ้านนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเขาจะสอนในเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะ พันธุ์ไม้ดอกต่างๆนะคะ ซึ่งเวลาเราได้ผลผลิตมาเราก็นำมาใช้สอยนะคะ
วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวขวา
ภายในศูนย์นะคะ ตกแต่งประดับต่างๆ ส่วนตรงนี้นะคะ ฐานเรียนรู้ผักพื้นบ้าน อันนี้เขาจะมีการปลูกผักนะคะ ทั้ง4ภาคนะคะ ที่ชาวบ้านเขานิยมกินกันนะคะ กินผักให้เป็นยานะคะ ส่วนที่เห็นต้นสูงๆนะคะ อันนี้เรียกว่าต้นเตยเปียกนะคะ จะอยู่ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ ของสมเด็จพระเทพที่มาจากอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ อันนี้ก็ใบนะคะ สามารถที่จะทำเป็นชามเป็นช้อนได้นะคะ แล้วก็จักสานได้เช่นกันนะคะ อันนี้เราจะพบเจอตามป่าชายเลนหรือพวกตามน้ำขังนะคะ มันมีผลของมันนะคะ เขาจะเหมือน คือรสชาติจะเหมือนเป็นพวกสับปะรดแบบว่าเน่าแล้วนะคะ คือเราไม่นิยมทานนะคะ ไม่นิยมทาน ส่วนด้านขวามือนะคะ จะนี้จะเป็นอุทยานมัจฉานะคะ หรือว่าห้วยน้ำโจรนะคะ นี้เราได้รับการสนับสนุนนะคะ
เลี้ยวขวา
จากชลประทานนะคะ ทำอ่างเก็บน้ำนี้ให้เรา อ่างเก็บน้ำทั้งหมดของศูนย์ของเรามีทั้งหมด 10 แห่งด้วยกัน 5 แห่งจะอยู่ภายในศูนย์นะคะ อีก 5 แห่งจะอยู่ภายนอกศูนย์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีไหลออกสู่บริเวณรอบๆศูนย์ ชาวบ้านที่เขาทำในเรื่องของการเกษตรเขาก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากหน่วยงานประมงนะคะ นำปลามาปล่อยด้วยนะคะ
ขับต่อไปอีก800 เมตร
ไปไม่ไหวใช่ไหมคะ วนไหมคะ อ๋อ ไปไม่ไหว โอเคค่ะ ด้านขวาที่เขาไปกันนะคะ อันนี้จะผ่านนะคะ โครงการสวนพระองค์ ในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีพื้นที่ 655 ไร่นะคะ ข้างในอย่างที่บอกว่าจะมีต้นสมอพิเภกกับต้นยางนาที่อยู่มาเนิ่นนานแล้วจะอยู่ด้านในนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพระตำหนักสามจั่วนะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ พระองค์ทรงออกแบบเองด้วยนะคะ จะอยู่ด้านในนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าของเรานะคะ ที่จะถึงก็จะเป็นของหน่วยงานปศุสัตว์นะคะ อันนี้เขาจะสอนนะคะในเรื่องของการขยายพันธุ์สัตว์ การดูแลสัตว์ต่างๆนะคะ การป้องกันโรคนะคะ ที่เกิดจากสัตว์ต่างๆนะคะ อันนี้เขาจะมีเป็ดปากน้ำนะคะ ตัวอย่างนะคะ เป็ดปากน้ำไก่พันธุ์เขาหินซ้อนนะคะ กวางฟันโลนะคะ อันนี้ เขาของมันนะคะ สามารถที่จะบดนะคะ ให้ละเอียดแล้วก็เป็นแคปซูลนะคะ กินได้ อันนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงสำหรับคนที่มีบุตรยากด้วยนะคะ สนใจขึ้นมาเลยนะคะ นอกจากนี้จึงมีนกกระจอกเทศนะคะ แพะนะคะ พันธุ์แบล็คเบงกอลด้วยนะคะ โคกระบือสุกรนะคะ ล่อนะคะ เราก็มีนะคะ ล่อที่เกษียณแล้ว ล่อนี่อะไรผสมกับอะไรคะ ม้าผสมกับอะไรคะ ลาตัวไหนคะ เพศอะไรเอ่ย
ตัวเมีย เพศเมีย
ลาเพศผู้นะคะผสมกับม้าเพศเมียนะคะ
เพศผู้ครับ
แต่ที่เราได้มาเนี่ยเชื้อม้าจะเยอะ ก็จะเหมือนม้า แต่หน้าเขาจะเหมือนลานะคะ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งฐานที่ได้รับความนิยมนะคะ จะเป็นฐานเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ที่เขาจะสอนในเรื่องของการจัดสรรที่ดินและน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ โดยการแบ่งเป็นส่วนๆพื้นที่นะคะ จาก 100% 30% แรกเนี่ยแหล่งน้ำนะคะ 30% ต่อมานาข้าว นาข้าวเนี่ยก็คือคนไทยนิยมกินกันอยู่แล้ว บริโภคอยู่แล้วนะคะ 30% ต่อมาอันนี้เขาจะเป็นการปลูกพืชไร่นะคะผสมนะคะ
อีก 200เมตรเลี้ยวขวา
ปลูกไม้ผลนะคะ ไม้ใช้สอยนะคะ หรือสมุนไพรต่างๆนะคะ 10% สุดท้ายก็จะเป็นพวกที่อยู่อาศัยให้สัตว์อยู่นะคะ หรือสร้างเป็นเรือนเพาะนะคะ เพาะเห็ดต่างๆได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสวนของพ่อนะคะ ด้านซ้ายมือ อันนี้ส่วนมากนะคะจะเอาไว้จัดนิทรรศการสำคัญของศูนย์นะคะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ก็จะเป็นช่วงวันดินโลกที่ผ่านมาปีที่แล้วก็จัดตรงนี้นะคะ สถาปนาศูนย์เราก็มีจัดตรงนี้เช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีห้องน้ำนะคะ อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ หลังคาสีเขียวนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะคะ แวะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ สักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปฟังประวัติข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมๆกับอีกนะคะ อีกรถรางหลายๆคันนะคะ